ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในนาเกลือเดอะซีรีส์กับเกม Identity V กันอีกแล้วนะทุกคนนะ โอ้ยมาทุกซีซั่น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าซีซั่นนี้คิวจะเกลือไหม แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดู skin ที่อยู่ในลูกแก้วนี้กันเลยดีกว่านะคะทุกคน นี่คือหนึ่งจักรจันทร์เหม จักรจันทร์โอเคจักรจันทร์เหมัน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 นี่ของน้องลูก้า ว้าว วิเท่อะฉันชอบหางมาเขาอะแก ดู ดับไฟซ่านของเธอลงซะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นเลยเฮ้ยสวยอะฉันชอบหางมาพี่เขามากเลยหนาวไหมคะพี่เออหนาวเนาะ อะล่ะ skin ต่อไป อันนี้ก็ชอบเหมือนกันผีเสื้อกลางเหมันนี่ ว้าวยังกับเอลซ่าเลยแก Let it go Let it go can't hold it back anymore อุ้ย สวยอะประตูวาร์ปนางก็สวยอะเนี่ยดูดิสวยมากเลยอะ อ่ะไป แล้วก็ skin สุดท้ายนะคะตัวใหม่ของเรานะคะพี่ Alva ของเรานั่นเองนี่พัสดีของคุณปุโรหิตของเรานะคะอุ้ยเท่อะ อุนเธอ taste ดีจุงนะ <laughs> อุนเธอนะ ทำไมอุนเธอ taste ดีจุงเบย เท่แกชอบมากอุ้ยหล่อโอเคเลยเรามาดูกันดีกว่าว่า <laughs> เราจะได้เขาภายในกี่ลูกนะทุกคนนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดลูกแก้วฟรี10ลูกแรกกันก่อนดีกว่าทุกคนมา let's go เปิดไปเลยสิคะ10ลูกแรก นุ่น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 อะไรเนี่ย skin แมลงป่อง <laughs> เฮ้ยวันนี้วันเกิดของน้องน้ำหอมทุกคนมันเกิดจริงด้วย Happy Birthday นะ you อยากได้อะไรก็ซื้อเองนะ you อยากได้อะไร you ก็เงิน you ไปซื้อเองนะ Happy Birthday นะ โอเคไป หนึ่งลูก หนึ่งลูกฟรีเอาไป เอาไปเลยไป เอาอะไรนะแมงป่องไม่ใช่แมงปอเอาเมื่อกี้คิวพูดแมงปอเหรอคิวทำเรื่องช่วยๆอย่างนั้นลงไปด้วยเหรอ ใช่เหรอคิวทำเรื่องช่วยๆอย่างนั้นลงไปด้วยเหรอบ้าคริสต์มาสนะเธอ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราเปิด10ลูกเสียตังค์กันเลยทุกคนเริ่มแล้วนะคิวจะเริ่มแล้วนะ3 2 1 let's go ไป ไป เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนหากคุณโทรมาภายในนาทีนี้เอ้ย ได้แล้ว นุ่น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  อะไรอ่ะเฮ้ยวันนี้โชคดีจุง โอเคละ โอเคเลยอะ ไหนๆก็ได้ไวแล้วงั้นเราไปที่10ลูกต่อไปกันเลยดีไหมทุกคนไป10ลูกต่อไป เปิดไปอย่าให้เสียเอ้ย ถ้ามีปลอกทองอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เนาะจะชมแล้วนะอ้าวน้องเกรซสวัสดีลูกอะไรอะแมลงชีปะ แมลงชีปะขาว ชื่อ skin อะไรของเธอเนี่ยฮะ ชื่อ skin อะไรของเธอ โอ้โห <laughs> โอเคเหรอไหนมีอะไรที่เรายังไม่ได้อีกอะไรอะพึ่งงานของนักคริกเก็ตโอเคเลย ไหนดูซิเราเปิดไปแล้วกี่ลูกนะ อีก19ชิ้นจะได้รับคะแนนแก่นโอเคตอนนี้เราระบบบอกว่าเรายังเกลือไม่พอนะคะ มึงต้องเกลือมากกว่านี้นะคะระบบบอกโอเคเลยโอเคเลยระบบอ่ะไป10ลูกต่อไป10ลูกต่อไป ฮึดตะ อะไรท่าเต้นอะไรอะ ท่าเต้นของผู้ป่วยไม่ใช่ว่ามีแล้วหรอฉันมีแล้วนี่ เอาไปทำไมฉันมีแล้ว <laughs> โอเคระบบบอกว่ามึงเกลือพอแล้วสามารถมาใช้งานได้อะไรอะ skin มด ชื่อ skin มันออกแนวแมลงเหรอแกรอบเนี้ยมันมีแต่แมงป่อง แมลงชีปะขาวมีผึ้งงานมี อ๋อยังแลกรางวัลไม่ได้ค่ะทุกคน นะมันต้องให้ครบ400ก่อนใช่ไหม นี่400นะคือยังไม่ได้นะตอนเนี้ยอ่ะไป อ่ะต่อไป ฮึตะฮึตะอ้าว มันดวงดีแค่10ลูกแรกจริงๆเว้ย มันดวงดีแค่นั้นเลยนะ โอเค คือตอนเนี้ย เราสามารถได้ skin ระดับ A หรือระดับ S อย่างแน่นอนแต่เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะออกซ้ำไหมลูก้าจะกลายเป็นลูกรักคนใหม่และลูกชังคนใหม่ของฮิวไหมทุกคนไปดูกันดีกว่าอย่าซ้ำเลยนะอย่าซ้ำเลือดซ้ำหนอง ไม่เอาซ้ำโอเคไหมเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แค่ซ้ำมันออกบ้านด้วย ดู ไม่ใช่แค่ซ้ำมันเบิ้ลทุกคนมันเบิ้ลอะไรกันครับเนี่ย My God อะไรอ่ะ ออกเบิ้ลว่าสั้นทำไมไม่ออกเบิ้ลตั้งแต่10ลูกแรกฮะมึงเอาเบิ้ลอะไรตอนนี้เนี่ย เอาไป10ลูกต่อไป Let's go let's go ฮึบ <laughs> กี่ลูกแล้ววะเนี่ยกี่ลูกแล้วอ่ะ เปิดไปแล้ว91ฉบับทุกคน ตอนนี้เอ้ายังขาดคะแนนอยู่เลยอ่ะยังไม่ได้คะแนนแก่นเขาบอกว่าเรายังเกลือไม่พอทุกคนเรายังเกลือไม่พอนะ ไปรับรางวัลก่อนรูปภาพเอ้ยน้องลูก้าน่ารักโอเคไป อ่ะ10ลูกต่อไป Let's go อีกดาว Little Beat โอ้โห เกลือสุดๆ อย่าว่ามาผิดช่องหล่อนนะมาถูกช่องแล้วพวกหล่อนนะมาถูกช่องแล้ว ฉันยังเกลืออยู่ทุกคนฉันยังเกลืออยู่นะ โชคดีอะไรไร้สาระ ยังเกลืออยู่เลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยเหลือแค่10,000กระดุมแล้วเนี่ยเอาอะไรมาไม่เกลือวะ ดูสภาพ พวกหล่อนดูสภาพฉันก่อน เนี่ย เอาอะไรมาไม่เกลือ ฮะ อันนี้แลกได้ยังอีกเหรอมึงยังไม่ยอมให้กูแลกอีกเหรอรอบนี้ไม่พลาดแล้วนะ อ๋อเห็นทันทีเดี๋ยวนะโอ้ย การันตีไปอีกลูกเด้อ ทุกคน คือแบบ ตอนนี้การันตีแล้วนะ ว่ารอบหน้า สีทองมันมาแน่นอนแต่ประเด็นคือ เราจะได้ skin ม่วงหรือ skin ทองกันนะ โอเคเราไปลุ้นกันดีกว่า let's go สีทอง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  skin ทองตัวใหม่ตัวใหม่ <laughs> กูว่าแล้วอีนางลูก้ามันต้องออก กูว่าแล้วมันตามหลอกหลอนฉัน อีนางลูก้า พักก่อนเนาะไม่ต้องออกมาบ่อยขนาดนี้ก็ได้อ่ะเก็บคะแนน อ่ะเก็บคะแนนต่อไป อันนี้มันแก่นที่เท่าไหร่นะ อันนี้ป่ะแก่น3ไป แก่น3แต่เราไม่มีแก่นศาสตร์เลย ฉันไม่อยากชังลูก้านะ มันลูกรักฉันเลยนะ โอเคไป10ลูกต่อไปทุกคน10ลูกต่อไปเฮ้อ เฮ้อ กี่ลูกแล้ววะ161ฉบับ กูเปิดเยอะกว่าคนแก่แล้วตอนนี้กูขอร้องละออกมาสักทีเถอะออกมาเร็วเดี๋ยวโดนเยาะเย้ยเดี๋ยวโดนถมถุยไม่ ฉันจะไม่ยอมโดนถมถุยอีกแล้วนะออกมาเร็วๆรีบออกมาสิวะเร็วกูไม่อยากโดนถมถุยเร็วเร็วโอ้แม่งเลย มึงเห็นใจกูบ้าง การโดนถมถุยทุกซีซั่นน่ะ มึงเห็นใจกูบ้างไหมไอแดนเร็วเร็ว เร็วเร็ว สีทอง ออกมาใครส่งดาววะอย่าเพิ่งส่งดาวตอนนี้ สีทองเจ้าสีทองเจ้าสีทอง มา ออกมาออกมาสิวะ ออกมา ใครบอกกูไม่เกลือตบปากหน่อย เขาอยากให้เราได้โปรไฟล์คุณ Alva แหละ คิวเข้าใจ <coughs> เขาอยากให้คิวได้ skin คุณ Alva ไง เขาก็เลยออกมาแบบรัวๆอย่างนี้ทุกคนทุกคนก็ต้องเห็นใจเขาบ้างเนาะเนี่ย เห็นไหมอีลูก้า มึงออกมาอีกแล้วเหรออีลูก้า มึงนี่ทุก skin เลยนะ อะไรที่กูเปิดได้ทองขึ้นมาเนี่ยมีแต่มึงทั้งนั้นเลยนะ อุ๊ยนี่ไงทุกคน skin คุณ Alva ครั้งแรก พัสดี แม่งตามหลอกหลอน หาย มันตามหลอกหลอนคิวทุกการเปิดสีทองอยู่เลยเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ หล่อนเป็นอะไร เป็นอะไรนักหนา แม่ง โอเคทุกคนสำหรับนาเกลือเดอะซีรีส์ของเราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนคะยังไงก็ใครมาดูไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube ได้นะเดี๋ยวตัดไปลงอุ๊ย หอยยะ คุณเธออย่ามองเขาอย่างนั้นสินะ สูงราวกับเป็ดเป็ดมันสูงเหรอ เป็ดมันสูงเหรอ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคิวขอตัวลาก่อนนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับนาเกลือเดอะซีรีส์วันนี้นะคะ แม่งเกลือจริงค่ะ ตอนแรกมันมาหลอกคิวเฉยๆนะคะว่าวันนี้คิวจะโชคดีแต่จริงๆมันหลอกนะ โอเคทุกคนงั้นคิวขอลาก่อนบ๊ายบายแม่งเลยเกลือ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ